เอาเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินเอาเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินดาดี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 เดินเดิดเดิด ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ เอาเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินเอาเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิด
ไหนเรียกคุณยาย คุณยาย คุณยาย
ยายเรื่องยาย
เรียกคุณยาย
พ่อเพชร
พ่อเพชรพ่อเพชรก็อยู่มุกแหล้วว่ายังอยู่นี่ คุณยายหมอน
พ่อเพชร
ใช้แม่มน แม่มนไหนแม่เอากระเพเข้าไปนะ
มันมักกินกาแฟเนาะ
มากินกาแฟนม
มันมักกินกาแฟเนาะ
มากินกาแฟนม
มักกินกาแฟ
ถอดรองเท้าก่อนนะ เอาไปเสื่องนะแม่แบบนี้ไปเสื่องกินผู้เดียว
อยากกินกาแฟนม
เอาเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินเอาเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินดาดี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 เดินเดิดเดิด ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ